สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราอยู่กันที่ร้าน Bullfrog Coffee Roaster ค่ะ ร้านตั้งอยู่ที่อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ซึ่งเป็นร้านกาแฟที่เพื่อนๆสามารถเลือกพันธุ์ของกาแฟแล้วก็ระดับของการคั่วได้เองเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมบรรยากาศข้างในร้านกันก่อนนะคะ ไปกันเลย ลักษณะร้านจะเป็นแบบเปิดนะคะ ซึ่งอากาศถ่ายเทดีมาก แล้วก็มีโต๊ะให้เพื่อนๆได้นั่งชิลกันหลายโต๊ะเลยนะคะ สามารถเลือกนั่งแล้วก็ถ่ายรูปเล่นได้เลยค่ะ นี่ก็จะเป็นกาแฟดริปของทางร้านนะคะ สามารถซื้อกลับไปดริปเองที่บ้านได้เลยค่ะ แล้วก็จะมีเมนูพิเศษของทางร้านค่ะ ชื่อว่าคาสคาโนซึ่งจะเป็นชาจากเปลือกกาแฟผสมกับเอสเปรสโซ่ช็อตค่ะ แล้วก็จะมีเมนูชาเขียวด้วยนะคะ ส่วนขนมทางร้านก็ทำเองทุกเมนูเลยนะคะ น่ากินไหมคะเพื่อนๆ นี่จะเป็นพี่เจ้าของร้านนะคะ ใจดีมากๆเลยค่ะ ดริปกาแฟให้เราชิมด้วย ระหว่างที่ทำกาแฟพี่เขาก็จะชวนคุยแล้วก็ให้ความรู้เรื่องกาแฟเยอะเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่ก็จะเป็นโซนทำกาแฟค่ะ ซึ่งจะมีเมล็ดหลากหลายพันธุ์ให้เลือกเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปดูวิธีการดริปกาแฟของร้าน Bullfrog กันนะคะ คือสงสัยค่ะว่าทำไมพี่เขาถึงใส่น้ำแข็งตอนดริป พี่เขาก็เลยตอบกลับมาว่า
มันให้อุณหภูมิมันไม่เยอะเวลาเราไปเทน้ำแข็งมันได้ไม่ละลายอะ
อืม
เลยแบบน็อกมันก่อนนิดหนึ่งใช้นิดเดียวฮะ
อืม
เป็นเทคนิคนิดหนึ่ง
ค่ะ <chuckles>
เพราะว่าพอมันถ้าเราเอาร้อนๆมากไปใส่แล้วน้ำแข็งมันละลายมันเป็นน้ำแข็งหลอด
อ๋อ ค่ะ เดี๋ยว
ตัวนี้มันจะช่วยได้ครับผม ใส่นิดเดียวแล้วเราก็ ประมาณสี่สิบกรัมนะแต่ว่าเราก็นับเป็นน้ำที่อยู่ในกาแฟไป
ค่ะ
อ่านับนับให้เป็นน้ำที่อยู่ในกาแฟไป ทีนี้เราก็ วอร์มไอ้กระดาษก่อนข้างนอกอ่ะ
ค่ะ
ครับแล้วก็ค่อยเอามาวาง วอร์มกระดาษ
อืม
วอร์มกระดาษรอง ครับ ก็เหมือนกัน ครับผมแล้วก็เราเริ่มดริปได้เลย ก็เกลี่ยให้มันเสมอหน่อยเขย่านิดนึง
อ๋อ
ให้หน้ามันแบบเรียบๆอะนะ
ค่ะ
ครับ ตัวนี้จะเป็นพวกคั่วอ่อนมันก็จะ ใช้อุณหภูมิ น้ำเยอะนิดนึง ไม่งั้นเดี๋ยวกลิ่นมันไม่ออก
ค่ะ อืม
<laughs> ประมาณเก้าสิบสอง เก้าสิบสามก็ได้
ค่ะ
แต่ตอนนี้ผมใช้ประมาณเก้าสิบเพราะว่าเราดริปเย็น
อืม
ถ้าทานร้อนก็สักเก้าสิบสามนะ
ค่ะ
นี่เราดริปเย็น นี่เราบูมมันก่อนนะฮะ ตอนบูมนี่ไม่ถือว่าเป็นเริ่มดริปนะฮะแค่ให้มันเริ่มบูม
อ
นี่ก็เหืมือนกัน
ม
หอม
หอม <chuckles>
ถ้าจะให้หวานก็คือทิ้งไว้นานหน่อยระยะเวลาที่เราบูมสักเกินสี่สิบวิหรืออันนี้ก็ได้ครับหนึ่งนาทีก็ได้แล้วแต่ชอบนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าไม่ชอบชอบเปรี้ยวก็แค่สามสิบวิพอให้มันสั้นลง
อืม อื
อ่าถ้าชอบเปรี้ยวก็คือแล้วแต่
ม ค่ะ
อันนี้ผมทิ้งไว้ประมาณห้าสิบวิแล้วก็ค่อยๆไล่อากาศมันออกมาสักห้าวิ
อืม
ตัวนี้ก็เหมือนกันไล่อากาศแล้วก็เริ่มวนน้ำเราวนช่วงกลางๆนี้ก็ได้ครับไม่ต้องไปให้มันถึงริมค่อยวนไปวนต่ำๆนะวนต่ำๆเหมือนโดนัทกลมๆสักนิ้วหนึ่งอย่างเงี้ยอยู่ตรงกลางพวกนี้มันเรียกว่า osmotic flow มันจะทำให้แบบไอตัวกาแฟที่เราบดอะฮะมันสัมผัสน้ำมากขึ้นแล้วก็หมุนเป็นแบบเครื่องซักผ้าอย่างเงี้ย
อื
อ่าเป็นมันมันมันแล้วแต่จริงๆมันมีหลายเทคนิคนะครับ
ม ค่ะ
แล้วแต่ว่าคนคนที่เขาใช้ดริปดริปปกติก็ได้แล้วแต่
อืม
แต่ถ้าดริปอย่างนี้มันก็จะได้ body ด้วยหน่อยๆแล้วก็อโรมาก็ได้ด้วยอย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็แล้วแต่เทคนิคใครเทคนิคมันเราเลือกใช้ได้ฮะแล้วแต่เราชอบกาแฟ
ค่ะ อือฮะโอ้ได้ความรู้เยอะเลยนะเนี่ย <chuckles>
<laughs> ครับ ก็คือถ้าเราชอบยังไงเราก็ลองลองดริปดูแล้วก็ทานแบบที่เราชอบอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ใช่แต่อันนี้กาแฟเราคั่วเองอะนะฮะทุกอย่างก็คั่ว
อ๋อ อ๋อที่นี่มีโรงคั่วเลย
อ่ามีแค่เครื่องคั่วลมร้อนเป็น full immersion อะฮะ
อ๋อ ค่ะ
เป็น hot air
อืม
ก็คั่วที่นี่แล้วก็มีสางกาแฟมาเราก็คั่วทั้งกาแฟนอกกาแฟไทยครับ
อืม
ทีนี้ก็ตัวเอธิโอเปียเราก็ fill เลยครับเดี๋ยวมันจะไม่หอมตอนนี้ผม
ก็คือใส่น้ำท่วมไปเลย
อัดเลยใช่ครับเอธิโอเปียนี่ drip เกินสามนาทีก็ไม่เป็นไรครับตอนพวกนี้มันคั่วอ่อน
อืม
อันนี้ก็ทำให้มันแบบอันนี้เลยจบเลยอันนี้
แล้วปริมาตรทั้งหมดนี้คือได้
สามร้อยแค่แต่จริงๆผมจะใช้หนึ่งต่อสิบมันจะแค่สองร้อยห้าสิบ
อ๋อ
สองร้อยสี่สิบสำหรับร้อนนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าไอ้ที่เรา drip ให้มันเยอะหน่อยไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไม่ไม่มีกลิ่นผลไม้หอม
อืม
แต่ถ้าตัวนี้ตัวนี้ก็มันมันจะทึบไปอ่ะมันจะมีแต่ body ถ้าเราถ้าเรา drip ให้มันทึบอ่ะนะฮะ
ค่ะ
วันนี้ได้อยู่ แล้วแต่เราสามร้อยก็ได้กำลังดีครับ ถ้ากาแฟยี่สิบกรัมก็สามร้อยน้ำ แต่ถ้าเราทำเย็นเราต้องเกลือน้ำแข็งไปด้วย
ค่ะ
อย่างตัวนี้ก็จะแค่ประมาณนี้ผมก็จะยกออก สองร้อยสี่สิบก็ยกออกละครับผม
อืม
ไม่ให้น้ำมันเกิน
<chuckles>
เนี่ยฮะ ก็จะประมาณนี้แต่เอธิโอเปียก็ประมาณสองร้อยเก้าสิบได้
อืมหอมมาก
เพราะว่า เพราะว่ามันจะไม่หอม เอ้ยมันจะอะไรนะกลิ่นผลไม้มันจะไม่ออก
ค่ะ กิน อ๋อ
ถ้าเราน้ำน้อย
อันนี้ใส่เรียบร้อย <chuckles>
เรียบร้อยครับ ก็เทให้ลูกค้าได้เลย เทชาเราก็ เมื่อกี้ที่เราเอาน้ำแข็งใส่ไปก่อน เพราะว่าเนี่ยครับ มันจะได้ไม่ละลายเวลามันร้อนมาก
อ๋อค่ะ ปรับอุณหภูมิไปเลย
ใช่ปรับนิดหนึ่ง ก็จะไม่ละลายเยอะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ ได้เทคนิคการดริปกาแฟเยอะเลยใช่ไหมคะ นี่ก็จะเป็นเมนูของทางร้านนะคะ มีทั้งเมนูที่เป็นชากาแฟแล้วก็เครื่องดื่มที่ผสมโซดาด้วยค่ะ แล้วก็มีเมนูอาหารพร้อมกับของทานเล่นด้วยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนของกาแฟนะคะ ที่ทางร้านคั่วเองค่ะ ลูกค้าสามารถซื้อกลับไปทำเองที่บ้านได้เลยนะคะ มีหลายแบบให้เลือกเลยค่ะ ทั้งคั่วเข้มคั่วกลางคั่วอ่อนนะคะ สามารถเลือกได้ตามใจชอบเลยค่ะ แถมราคาไม่แพงอีกด้วยนะคะ เพื่อนๆที่มาเที่ยวอำเภอฝางนะคะ อย่าลืมมาแวะทานกาแฟกันได้นะคะ ชื่อร้าน Bullfrog Coffee Roaster ค่ะ รับรองว่ากาแฟอร่อยและประทับใจแน่นอนค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย